พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่เคารพรักทุกท่านครับ เรามีนัดที่จะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลนครศรีธรรมราช ด้วยการมาสนับสนุนเชียร์ลูกหลานชาวนครศรีธรรมราช สโมสรนครศรียูไนเต็ดขึ้นสู่ไทยลีกสองนะครับ โดยการเข้าชิงตัดเชือกเพื่อชิงอันดับที่สามกับทีมสโมสรพิษณุโลก เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือสนามชาติการโกศลนะครับ มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ส่งเสริมให้ลูกหลานของเรา ก้าวขึ้นสู่ไทยลีกสอง ไปร่วมกันเชียร์ ไปร่วมกันเป็นกำลังใจ ไปเป็นผู้เล่นหมายเลขที่ สิบสอง ให้กับสโมสรนครศรียูไนเต็ดฝ่าฟันด่านจากสโมสรพิษณุโลก เอฟ ซี ให้ได้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เวลา สิบหก นาฬิกา นัดพบกันที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือสนามชาติการกุศลครับ อย่าลืมครับ เชิญชวนทุกคนครับ ไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับลูกหลานชาวนครด้วยกันครับ